น้องพราวตะวัน คุยเก่งมาก ธันธนากร อวดคลิปลูกสาวน่ารักน่าชังสุดๆ ฉายแววสวยตั้งแต่เด็กจริงๆสำหรับน้องพราวตะวันลูกสาวของยุ้ยจีรนันท์กับธันธนากรโดยเฉพาะคุณพ่อที่ตอนนี้ในอินสตาแกรมมีแต่ความน่ารักของลูกสาวที่คุณพ่อขยันโพสต์ลงโซเชียลให้แฟนๆได้ชมกันไปด้วย โดยล่าสุดธันธนากรได้อวดความน่ารักน่าชังของน้องพราวตะวันที่กำลังนอนคุยกับคุณพ่อถึงจะยังพูดไม่ได้ลืมตาแค่ไม่กี่วันแต่น้องพราวตะวันดูจะคุยเก่งมากซึ่งธันได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าคุยกับพ่อทุกเช้า ห้าร้อยห้าสิบห้า คุยเก่งพราวตะวันน้องตะวันลูกพ่อธันแม่ยุ้ย คลิปนี้ทำเอาแฟนๆคอมเมนต์กันเยอะเลยกับความน่ารักของน้องพราวตะวันเช่นจมูกโด่งตาคมหน้าเรียวสวยมากสวยที่สุดเลยค่ะอะไรจะน่ารักน่าชังขนาดนี้เหมือนตุ๊กตาเลยลูกเอ้ยยิ้มใหญ่เลยต้าวะน่ารักน่าชังขนาดเจ้าสำเนาถูกต้องค่ะคุณพ่อคุยเก่งจังเลยค่ะน่ารักมากเหมือนคุณพ่อมากค่ะแบบนี้คุณพ่อเอาไม่หลงก็แย่แล้วน่ารัก สาวน้อยหนูสวยมากเลยลูก เอฟ ซี พ่อกับแม่น่ารักน่าชังมากกกกเหลนน้อยพราวตะวันลูกพ่อของแท้คนสวยน่ารักมากเลยค่ะ